ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมตลาดนัดวัวออนไลน์ครับบ่าวหลุดกับพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านค่ายสมศรีเด้อพี่น้องครับผมสำหรับพิกัดนี่กะบ้านค่ายสมศรีตำบลโพกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องตลาดเพิ่นจะเปิดทำการทุกวันจันทร์นะครับมื้อนี้กะเสาร์วันจันทร์ที่12 สิงหาคม 2567 ครับผมพี่น้องมื้อนี้กับมือสันวันดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมวันแม่แห่งชาติเนาะครับเนาะกะครับผมกะขอให้คุณแม่ทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงสดใสเด้อพี่น้องเด้อครับผมมีเงินมีทองใส่นะครับ ครับผมนี่เด้อครับเด้อมื้อนี้ครับผมบรรยากาศในตลาดครับผมกะงัวกับพ่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลายครับผมผู้ใดสนใจอยากจะได้กับเขามาเลือกซื้อเลือกหากันในตลาดแต่ถ้าบ่มีเวลาครับผมอีกช่องทางหนึ่งตลาดนัดวัวออนไลน์เบ้าหลุดก็จะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาไปน้ำกันจังซี่แหละครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวตัวแรกน้ำกันเลย สวัสดีครับ ครับขออนุญาตเด้อครับเด้อครับมื้อนี้มาจากโตเนาะครับมาบ้าน
สี่หาตัวอยู่ครับ
สี่หาโตอยู่เนาะเอาเขาเริ่มกันตัวใดครับตัวนี้บ่อันนี้เป็นแม่จังไหนครับแม่แยกลูกเนาะครับผมนี่ครับตัวนี้เป็นแม่แยกลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับเอานี่กกหางใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องแยกลูกไปแล้วอันนี้ท้องว่างบ่ อันนี้ท้องว่างเนาะส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ145
145บวกๆเนาะนี่ครับเบิ้งโตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเอานี่ละเป็นงัวลำโตยาวพี่น้องขอแข้งขาขาวใหญ่เด้อครับเด้อแม่นี่ครับผมนี่แหละสีแดงยังสีแหละพี่น้องเอานี่ครับ ตัวนี้เขาเปิดราคาไว้หลายปานนี้ครับ
16,000ครับ
16,000 บาทพี่น้อง เบิ่งราคางัว 16,000 นะพี่น้องเนาะ นี่เด้อครับเด้อตัวนี้ราคา 16,000 บาทเด้อครับเด้อครับนี่แหละเป็นแม่แยกลูกพะนะพี่น้อง ครับผมถัดไปตัวไหนครับ
แม่แดง
แม่แดงพุ่นเนาะ เดี๋ยวครับเด้อ นี่ครับอันนี้เป็นแม่ไหนครับแม่สาวบ่ แม่สาวพี่น้องแดงดีสีเข้มๆยืนอยู่นี่นะครับเด้อครับตัวนี้บ่แม่น450บวกคุณบ่150บวกๆเลยล่ะครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับเครื่องดำแม่สีแดงดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมบ่มีแดดซื่อๆบดๆนี่แหละเบิ่งขอแข้งขาเพิ่นนี่ครับหน้าตาเอานี่ครับ เอาแม่นี่เขาเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ 22,000 บาทครับผมพี่น้องเป็นแม่สาวน่าจะพร้อมผสมพุ่นเนาะ นี่ครับ นี่ครับท้ายสูงเด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้ยกดีนะครับเนาะ22,000นะพี่น้อง นี่เด้อ ครับผม มีตัวใดอีกครับ แม่ลูกเนาะที่นี่ครับผม เดี๋ยวมาเบิ้งแม่ลูกครับ แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกลูกตัวแม่ครับผม แม่
27,500 บาท
แม่มีตุ่มจังน้อยปะนะหอยบาทว่ะ
จะน้อยครับ
ครับผม
27,500
ราคา 27,500 บาทพะนะพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวมันของอยู่
เอา ครับผมเดี๋ยวเด้อครับเด้อครับผม
ไล่มาเนาะ
ต้องยัง <laughs> ต้องไล่เพิ่นมาข้างหน้าครับ
แก้ออกชมขาออกว่า
เอานี่นะครับเด้อให้เพิ่นจัดโตกันพี่น้อง เอา
มันเตี๋ยไปจมขาวในแก้เสียเออน่ะแก้ว
เอานี่ครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ลูกได้จักเดือนครับ
ลูกได้4 เดือนครับ
4 เดือนเป็นลูกพ่อใดลูกบ่
มันบ่ได้รู้เด้อครับ
อันนี้ พอบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่แหละครับ <laughs> เอานี่เด้อครับเด้อครับ 27,500 บาทพะนะพี่น้องเดี๋ยวผมขยับเบิ้งหามุมให้นะครับอยากให้เบิ้งคู่กันยืนคู่กันพี่น้อง กับ ตัวลูกเพิ่น นี่เด้อ นี่ครับเอา 27,500 บาทคู่นี้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อแม่ท้องว่างเนาะครับเนาะ ส่วนสูงแม่ประมาณเท่าไหร่ครับ150เนาะประมาณนี้เนาะครับผมนี่นะครับเด้อ150บวกเพื่อนนะเพื่อนว่าพี่น้องเอา นี่แหละครับบดนี่แหละเอา ครับผม มีตัวใดอีกบ่ครับ ตัวใดอีกบ่ห้อยแบบ
แม่แดงพุ่นแล้ว
ครับผมอ๋อครับผม ครับเอาฝากเบอร์นะครับบัดนี้ 065 276 2836 ครับผมหอยบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละก็พอทิปนี่แหละพี่น้องอยู่นี่ ครับนี่เด้อพี่น้องเอามีแต่โตนี่ครับเป็นตะเอาอยู่ดอกมือนี่กะนี่ครับ ราคาพอฟังครับผม พอสุดเดมาจากโตมือนี่พอสุด เดมาจากโตครับมือนี่
ตัวงาม
อยู่ไหน
เดี๋ยวเด้อครับเด้อครับผม
ของเบิดสุคมปะโตวะ
ว่ายังหลายครั้งแต่
นั่น
เอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งพี่น้อง
โอ้ยมันแพงเอาแพง
มีตัวใดเนี่ยคุณพ่อคู่ใด
ไหนมันพอดีพญานุ
คู่แม่ลูกบ่
มื่นหยัง
แม่ลูกบ่
รอดลักลงมามันยังแม่น
อันนี้แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่นท่านลูก
ลูกเพิ่นโตถัดไปน่ะเนาะ
แม่ตัวพุ่น
ตัวใดครับตัวยางนี่พุ่น
ซื้อไปแล้ว
เดี๋ยวนะครับเด้อแม่นี่นะครับเด้อแม่ แม่แดงนวลๆนี่ครับผม ลูกเพิ่นโต โตพี่เนาะครับผมเป็นลูกแม่บ่ครับ
แม่ลูก
แม่ลูกแม่เด้อพี่น้องครับผมยืนอยู่นี่ว่าแม่นลูกแฝดเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ครับแม่นี่ครับผมส่วนสูงกับประมาณ140ให้ลูกตัวแม่แม่ท้องว่างเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะพายางเบิ้งครับผม
มันก็หัวต่อ4 เดือนหนึ่ง
ครับผมหัวคอกกันเดียวกันบ่
คอกเดียวกัน11 ตัวคอกเนี่ย
ครับผม
ขัดได้มาสี่
นี่ครับเอาพี่น้องเพิ่นเป็นคอกเดียวกันเพิ่นยืนน้ำกันอยู่บ่เห็นโตลูกปานใดคู่นี้เขาเปิดไลฟ์ปานใดครับพ่อ คมนี่
คมละ23เบิด
อ๋อคมละ23,000นี่เด้อครับเด้อโตลูกเพิ่นยืนคู่กันอยู่นี่แหละกับแม่เพิ่นนี่ครับแล้วก็แม่ขาวเนาะ
แม่น
ลูกเดี๋ยวนะครับเด้อครับผมแม่นี่ก็ประมาณ140บวกนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ้งโตลูกเพิ่น นี่ครับ เอา เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับโตลูกเพิ่นอันนี้ลูกโตแม่ขาวเด้อพี่น้องเด้อครับผม23,000นะพี่น้องคมละ23,000 บาท ครับผมเนาะ นี่นะครับเด้อครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นลูกของแม่ขาวเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม นี่เนาะครับผมนี่แหละ นี่ครับคู่นี้ครับคู่ละ 23,000 บาทครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อนี่แหละต่อรองกันเอาโลดครับผม นี่ครับราคาพอเอาพอต่อพอฟังเด้อพี่น้องครับผม เอา เดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้ครับผมบัดที่นี่จะพาไปถามเบอร์พี่น้อง เอานี่เด้อครับผม
แสบลงว่าก็ได้
ครับผมฝากเบอร์นะครับพ่อสุด
081
081
047
047
6484
6484ครับผม
เฮ็ดคอกแล้วถามลูกแล้วยังคอยโทรมา
ข่าว <laughs> นี่นะครับเด้อพอสุด
เฮ็ดคอกแล้วจะโทรมาลำคาญหลาย
ครับผมพอสุดโสภาระเด้อพี่น้องเอานี่ครับคู่แม่ลูกครับผม
บอกเพิ่นเนี่ยฟาร์มหยังเนี่ยบอกเพิ่นเนี่ย ฟาร์มหยังบอกนะ
ทรมาน
ไปหาว่า
ทรมานฟัง เอานี่ครับเอา ไม่ว่า เดี๋ยวบ่ มีคอกไปมันนะ เอานี่นะครับเบานัวหัวมวนกันไปน้ำพี่น้องเอาครับผมเดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้ไปที่นี่ ครับผม ขออนุญาตด้วยครับเด้ออันนี้ของผู้ใดเนาะของเขาบ่ เจ้าของเพิ่นอยู่บ่ครับฟังนี่ เพิ่นไปใส่ครับเพิ่นบ่อยู่บ่เจ้าของเพิ่นหวัดดีครับหวัดดีครับ เป็นไหนเนาะครับผมของห้อยเทพมื้อนี้
แม่ลูกมาครับ
แม่ลูก แม่ลูกเพิ่นคือแดงดีสีเข้มดีแท้
แสบตาครับ
เนาะยาง นี่ครับเอายางแดงได้พี่น้องโตลูกเพิ่น
เขา บ่งามหมดเลย
นี่ครับเอา ขอแข้งขาเพิ่นบดๆกีบหูดำๆเด้อพี่น้องเด้อสีแดงดีโตลูกให้เบิ่งโตลูกก่อนอันนี้เป็นครูแม่ลูกลูกโตแม่ ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
อันนี้เข้าปี
เข้าสิเข้าขวบปีเนาะครับผม
ท้อง3 เดือนนะครับ
แม่ท้อง3 เดือนท้องก็พอได้ครับ
บ่ฮู้เด้อเนี่ยเพิ่น
เป็นพอ
เมื่อคืนนี่ผมบ่ได้ถามเพิ่นแล้วว่าพอได้เลย
เป็นพอบ้านๆเนาะ นี่นะครับเด้อพี่น้องเอานี่แหละแต่ว่าโตลูกเพิ่นนี่ทรงโตดีๆพี่น้องเบิ่งครับให้เบิ่งโต ส่วนสูงมัน420แล้วบ่โตลูกเพิ่น
ประมาณนี้
นี่ครับเอานี่เด้อครับผม นี่ครับแม่ลูกลูกแม่แม่ท้องได้3 เดือน ครับผม เดี๋ยวครับบดจังซี่แหละพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งรอบตัวนะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นส่วนสูงแม่ประมาณ100เท่าไหร่ครับ140บ่ ประมาณ140นะครับ นี่เด้อ เอานี่ครับ ดูรอบตัวเด้อพี่น้อง ครับผม ลูกเพิ่นนี่แดงดีสีเข้มนะครับ นี่เอารอบตัว นี่ครับเอา อ่ะครับ นี่แหละผมให้เบิ้ง พี่น้องนี่ครับคมนี่เขาเปิดไว้หลายปานใดครับ
45ครับ
45,000 บาทพอนะพี่น้องเอากูนี่นะครับเด้อแม่ลูกลูกตัวแม่แม่ท้อง3 เดือนอันนี้ตรวจท้องไป
บ่ครับ
ซื้อ
ว่าไปเซิงเรา3 เดือนเราบ่ขึ้นนะ
อ๋อครับผมอันนี้ก็เป็น ซื้อ2รุ่น3เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตาเบิ้งโตแม่เพิ่นก็ว่าน่าจะติดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า3 เดือนแล้วพะนะครับผมนี่ครับซื้อ2เอาไปรุ่น3ครับผมพี่น้องเอานี่ครับ45,000 บาทเนาะครับผมมาคมเดียวนี่บ่เอาฝากเบอร์นะครับบัด
แม่นครับ 062
062
316
316
3945
3945ครับผมหอยเทพบอระบือได้พี่น้อง
ครับผม
เอามันๆนะครับเด้อครับผมครับครับเอา
ครับ
ครับผมนี่ครับบรรยากาศทางนี้เด้อพี่น้องด้านนี้ครับผมกับบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสโทษนะครับเด้อตัวนี้ของผู้ใดครับโทษนะ ของ
ของพ่อผูกับพุ่นพวกนี้เสียดำพุ่น
โทษนะครับเด้ออันนี้ของพ่อปะครับแม่นี่
มาโฆษณาพ่อ
เท่าใดครับแม่นี่เท่าใด
ห้องสาว2500ครับ
22,500เอานี่ครับ22,500เป็นแม่ท้องบ่หรือจังได แม่แยก สายเนื้อเนาะอันนี้เนาะนี่เด้อครับเด้อครับผมเอา นี่ครับ22,500พะนะพี่น้อง นี่ครับ เอา ผู้ใดมองหาจังสี่อยู่พี่น้อง นะครับอยากจะได้นะครับร้อยเนื้อเด้อพี่น้องเด้อครับผมแม่นี่นี่ฮะเอาครับผม เบอร์โทรติดต่อของเขาได้เนาะ
เอาเบอร์แมนครับ
ติดต่อให้เทปเล็กก็ได้พะนะพี่น้องนี่ครับแม่นี่ นี่เด้อผู้ใดมองหางัวเนื้อพี่น้องเอาตัวนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมมาหาพ่ออเนกนะพี่น้อง มือนี้มีจังไหนแน่ครับ มือนี้ทั้งหมดอยู่นี่11ตัว
แม่น
ครับนี่เด้อครับเด้อ11ตัว
นี่มีอยู่7 ตัว
ตัวละหมื่นมี7ตัว
แม่นแล้วก็ตัวละ12,000นี่มีอยู่4
ครับ
ตัวนี่
12,000 4โตครับผม
12,000ที่หนึ่ง 12,000ที่สองนี่
ครับผม เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
หัวหลุนหัวหลุน12,000
นี่นะครับเนาะเริ่มจากตัวนี้เนาะครับ12,000ตัวนี้12,000พี่น้องส่วนสูงประมาณ125แต่130ครับผม นี่เด้อ นี่ครับอันนี้ก็12,000นี่ครับหัวหลุนหลุน12,000บดนี่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้คือกันนะครับเนาะ นี่ครับ12,000นะครับร้อยนี่12,000หมดตัวนั้นแมนบ่ครับถัดไป ตัวนั้นก็12,000นี่ครับตัวนี้ก็12,000 บาทพี่น้อง นี่เด้อครับผมส่วนสูงประมาณ130ถึง135เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้อาจจะมีแต่140เบื้องส่วนท้ายครับผมพี่น้อง นี่ นี่ครับเอา ครับผมตัวนี้มีอาจเบื้องไทยอาจจะ140พุ่นละพี่น้องเอานี่ครับ12,000นะครับเด้อมีอยู่นี่4โต1 2แล้วก็3 4กับโตพุ่นเด้อพี่น้องครับผมอันนี้12,000ที่นี่เบื้องตัวละหมื่นเนาะ
เก็บตัว
ตัวละ17,000โตครับผม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอานี่ครับของพ่ออเนกเพิ่นมักจะมีงัวราคาแบบเบาๆให้เขามาได้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นี่ครับมีแต่โตดีๆเอา ครับผม
นี่หมื่นที่หนึ่ง
เอา นี่นะครับเอาตัวนี้10,000 บาทพี่น้องเอานี่ครับเอาเบิ่งราคาตัวละ10,000ตัวแรกพี่น้อง ครับ10,000เนาะแม่นี่นะครับผม นี่ครับแดงดีสีเข้มๆนี่แหละใหญ่ๆตันๆหมื่นที่สองตัวพูดแมนบ่มันของเขาบ่
หมื่นที่สอง บ่
อันบ่แมนเนาะ นี่ครับอันนี้หมื่นที่สองครับผมตัวที่สอง
หมื่นที่สาม
ตัวนี้ก็10,000 บาทครับผม นี่เด้อเอานี่ครับ10,000ครับผม
นี่ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ตัวพี่ป่ะครับ
แมน
นี่ครับเอาตัวนี้ตัวที่สี่พี่น้องแขนอันตั้นทุกตัวเหรอบดบดดีๆทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อส่วนสูงประมาณ115 120เอานี่ครับ เป็นสาวนางๆเด้อรุ่นเล้ากะนี่ครับเอา นะครับ นี่เด้อ ครับ
ห้า
ตัวนี้ครับผมกับมื่นเนี่ยครับตัวให้เบิ้งว่าหันพี่น้อง ครับผม
นี่ตัวดีกันนี้
ครับผมนี่เด้อตัวนี้กับประมาณ120ได้ดอก นี่ครับเอา
หนังดี
ครับผม เนื้อคอแข้งขาลำตัวทัดไปนี่กับมื่นเนาะ
แมนแมน
ทัดไปนี่ครับอีกแม่หนึ่งอันนี้กับมื่นเด้อพี่น้องครับผม เอานี่เด้อ นี่แหละครับเอาส่วนสูงกับประมาณ120ครับผม นี่ครับเอามีอยู่นี่ครับผม7ตัวเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่ครับราคาตัวละ10,000 บาท7ตัวครับผมถือเงินมามื้อนี้70,000เผลอๆต่อกันดีๆมีทอนเด้อพี่น้องเอานี่แหละครับ นี่เด้อครับผม นี่ครับ1 2 3 4ครับผมเนาะ5ครับผม6 7เอา นี่ครับ <laughs> เอานี่แหละครับเอา เมื่อกี้ว่าตัวนี้ถามนี่พี่น้อง แมนอยู่พะนะเพื่อนว่าวันนี้เอานี่ครับพี่น้อง7โตครับผมยืนอยู่นี่เลี้ยงกันครับผม70,000พี่น้องเอา นี่ครับได้7โตเด้อพี่น้องเด้อเป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มนะครับผู้ใดอยากจะได้นะครับร้อยเลี้ยงพี่น้อง
แมนแมน
นี่ครับราคาแบบเบาๆครับผมต่อราคานี่ต่อรองได้นะพ่อ
ครับครับ
<laughs> ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
แปดตัวกับตัวนั้นตัวนั้น คือกัน
เอาครับผมนี่ครับตัวละ12,000กับมีพี่น้องลดหลั่นกันไป
สองสี่ตัว
ครับผมเอาฝากเบอร์นะครับบัด
086
086
8555
8555
328
328ครับผม
พ่อเนกนะครับโทรมา
นี่ครับเอานี่ครับพ่ออเนกรักภักดีฟาร์มเด้อพี่น้องครับผมเอานี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวใดครับผม
เด็ดเด็ดเลยมือ
ครับผมเอามันหมันคุณพ่อมันหมันครับครับผมครับครับผมครับ นี่นะครับพี่น้องกะบรรยากาศในตลาดเอาเดี๋ยวผมพาเบื้องด้านนี้ไปที่นี่โทษนะครับเด้ออันนี้ขายกันไปนอครับ ครับผม เป็นแม่ลูกคือแม่แยก แม่แยกเนาะครับผม เดี๋ยวเด้อครับเด้อผมพาเบื้องแม่นี่พี่น้องเอาอันนี้ท้องบ่ครับหรือจังไหนพ่อ ท้องจักเดือนแล้วครับ
วันที่13เต็ม3 เดือน
13มื้ออื่นนี่เตรียม3 เดือนครับผมใส่พ่อได้ไว้แล้วพ่อ ใส่ช็อกโกแลต UNC 17/1 พี่น้องเอานี่เด้อครับผมส่วนสูงแม่นี่ก็ประมาณ140บวกบวกพี่น้องอ่ะบวกหลาย บวกหลายเยอะดอกครับผมอ่ะนี่เด้อครับเด้อครับเอาบดๆนี่แหละ อ่ะนี่ครับตรวจท้องไปบ่ท่านตรวจเนาะคือตรวจแล้ว ตรวจแล้วครับผมอ่ะราคานี่ประกันทองเด้อพี่น้องครับผมเอานี่แหละครับเพิ่นรับประกันทองเปิดไว้เท่าไหร่ครับ 15,000 บาทครับผมเอารับประกันท้องเด้อพี่น้องเด้อท้องได้3 เดือนครบมืออื่นพะนะพี่น้องกับช็อกโกแลต UNC 17/1 15,000 บาทแม่นี่พี่น้องเอานี่เด้อครับได้ลูกไหมจากโตแล้วครับ
มันตัวนี้ก็ได้กันดีว่านั่น
ครับ ครับได้ลูกไหมจากโตแล้วพ่อแม่นี่
ให้ว่าลูกสาม
ลูกที่3เนาะในท้องเนาะอ่ะนี่เด้อครับเด้อครับผมเอามาจากโตครับ เอาฝากเบอร์นะครับผม
608
085 608
7919
7919ครับผมพ่
พอปุ
อปุจาก
บ้านดอนบม
ดอนบมนะครับเนาะเอา
ตำบลยางเขาเนี่ย
ครับผมเอามันๆคุณพ่อมันๆครับตัวนี้ของไผ่นะครับ เพิ่นขายอันนี้ขายกันไปครับขายไป อ่ะว่าเท่าไหร่ครับตัวนี้ 8,500แหมพี่น้องเอาตัวนี้ราคา 8,500 บาทราคาไต่หมื่นนะพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ละอ่ะราคาต่ำหมื่นพี่น้อง 8,500 บาทนะอ่ะแม่นี่ครับผมอ่ะนี่เด้อส่วนสูงก็ประมาณ130ได้เยอะดอกครับผมพี่น้อง อ่ะมา เบอร์เดียวกันเลยเนาะติดต่อพ่อปูได้เนาะครับผมนี่นะครับเด้อติดต่อเบอร์เมื่อกี้ได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมพ่อปูเพิ่นนะครับนี่ครับ 8,500 พี่น้องตัวนี้ครับผม นี่เด้อ เดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้มาที่นี่ เดี๋ยวเห็นแม่ลูกทางนี้พี่น้อง <laughs> นี่ครับเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ใส่เนาะครับเจ้าของเพิ่นเนาะโทษนะครับอันนี้ของผู้ใดเนาะครับคุณนี่ เดี๋ยวเด้อครับเอาพ่อ ขายไปพ่อท่านขายบ่ ว่าเท่าไหร่ละพ่อครูนี่ 26,000แม่ลูกลูกแม่เนาะ แม่ลูกลูกแม่พี่น้องลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ลูก4 เดือนละ
ลูก4 เดือน อ๋อนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกได้4 เดือนโตลูกเพิ่นโตดีเด้อพี่น้องแขนนั้นตันเลยครับผม นี่ครับเอา4 เดือนลำโตนี่ครับขอแข้งขาเพิ่นอันนี้เป็นงัวโค้งใหญ่เด้อพี่น้องครับผม นี่ครับ นี่ครับลูกเพิ่นสูงเธอเลยได้แหละพี่น้องโตแขนดีแม่เพิ่น145บวกบวกครับผมส่วนสูง นี่ครับขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยพี่น้องลูกกินนมอยู่26,000 บาทพะนะพี่น้องคมนี่ นี่เด้อครับผมพ่อมาจากโตครับ
นี่แหละล่ะ
มาคมเดียวนี่เนาะเอาฝากเบอร์นะครับพ่อ
เบอร์ยังก็ยาย ห้ามไปบ้านเขาโทรไป
065ครับผม
659
065 659
9 7595
7595ครับแม่ยังพอยังครับ
พอมีตัวละ
พอมีจากไส
พอมีละเอียดพุ่นละ
จากร้อยเอ็ดนะครับเนาะนี่นะครับพี่น้อง 26,000 บาทครับผมเป็นครูโค้มแม่ลูก
เป็นตะเลี่ยงเนาะ
ครับผมโค้มนี่ผู้ใดสนใจอยากจะได้ครับผม นี่เด้อแม่ลูกลูกแม่พี่น้องเอานี่แหละครับตัวแม่เพิ่นกับส่วนสูงนะครับโค้งขาวใหญ่เด้อพี่น้องตัวลูกเพิ่นกับตัวดีอยู่ดอก นี่แหละครับได้4 เดือนพะนะ เดี๋ยวผมพาขยับเดินดูมาบางฟังด้านนี้ว่าที่นี่ ไปเบิ้งผู้รอๆทางนี้น้ำเพิ่นเนี่ยจังน้อยครับผมสายเนื้อสายขุน สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม มื้อนี้มาจากโตครับ
มื้อนี้มาหาไปแล้วหนึ่งจ้ะ
ไปแล้วหนึ่งเหลือนี่4ตัวเนาะครับผมเบิ้งตัวใดก่อน
ตัวใดล่ะตัวผู้ละ
เบิ้งผูก่อนเนาะสายเนื้อสายขุนสายผูพี่น้อง นี่ครับ
12,500เจ้าจ้ะ
12,500 ผูมีอยู่นี่3ตัว
จ้ะแต่ตัวนั้นนี่13,500
อ๋ออันนี้หมื่นเดี๋ยวนะ12,000
จ้ะ
12,500
จ้ะตัวนั้น 13,500
ตัวพุ่น 13,500ครับผม
จ้ะ
นี่เด้อครับเด้อพี่น้องเอาเบิ้งเรียมโตเพิ่นส่วนสูงประมาณ120 125เด้อพี่น้องครับผม นี่แหละเอาตีตั้มไว้ให้ซื้อดอกแดงๆดีๆสีจังซี่เด้อพี่น้องเอาร้อยนี่เด้อพี่น้องเด้อ12,500 บาทบดๆครับผมขอแข้งขาแดงดีสีเข้มเอานี่ครับอันนี้ 13,500นะครับตัวเนื้อหนัง ต่างกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ครับ เนื้อหนังอยู่ๆเด้อตัวนี้ครับผม ท้ายเต็มๆรอๆครับผมพี่น้องเอาตัวนี้ครับเอานี่ครับ 13,500ครับผมตัวนี้เอา ผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะชุดนี้นะครับเอาสายเนื้อสายขุนหรืออยากจะเอาเป็นอนาคตพอพันธุ์ไปคุ้มหมูคุ้มฝูงงัวไทยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไทยน้อยไทยกี่เฮาเอาครับผม มาที่นี่แม่สาว ครับสาวน้อยนางพี่น้องเอา นี่แหละครับ ตัวนี้ส่วนสูงกับประมาณมันจะ120ได้อยู่ดอกเนาะครับผมนี่เด้อเอาบดกีบหูดำพี่น้องแม่นี่อายุจักเดือนครับ
ประมาณปีอะจ้ะ
ประมาณปีเนาะครับเนาะงัวผูกับประมาณเกือบจะปีขึ้นเนาะ
แม่จ้ะเอาด้วยกันนี่แหละ
รุ่นเล่าข้าวเดียวกันพี่น้องอันนี้ประมาณปีหนึ่งครับผมแม่นี่ นี่ครับส่วนโตเพิ่นให้เบิ้งนะครับเด้อเม็ดสีฟังทางด้านนี้พี่น้อง นี่เด้อ เป็นแม่สาวนางๆตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
12,500กันจ้ะ
12,500 บาทพะนะพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อครับผมผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่พี่น้องร้อยนี่12,000มื้อนี้มีให้หลายตัวครับผมพี่น้องในตลาดเอานี่ครับ
ราคาสิอยู่เอาดีแหละ
ครับผมเอานี่ครับพอฟังพอเอาพอต่อนะครับเนาะมื้อนี้ครับผมเอาฝากเบอร์นะครับ
086
086
856
856
6571จ้ะ
6571ครับผม
ห้อยสำราญจ้ะ
ห้อยสำล้านนะครับเนาะมันหมานนะครับเด้อครับผมครับมื้อนี้เฮามีอยู่นี่4โตพี่น้องเนาะมีแม่สาวนางให้ตัวนึงครับผมแล้วก็ผูล่อๆอยู่นี่พี่น้องมีอยู่นี่3โตเด้อครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ครับผมนี่ครับ ขยับมาด้านนี้สวัสดีครับ
ลูกท่านลูกท่านลูกท่าน
ขออนุญาตเด้อครับเด้อครับผมสวัสดีครับ
ลาบัดดีบัดดี
ครับผมครับผมเอาเป็นยังไงคุณพ่อมือนี่ อันนี้ขายกันไปนอครับนี่
บ่ละบ่
ครับอันนี้แม่
ห้องไว้ 35 35,000ละ
35,000แม่เท้าโบดอันนี้แม่ลูกเนาะ แม่ลูกลูก
พ่อนี่ล่ะไปเบิ่งไทยดีๆไทยก็ครับ
ครับผม แม่ลูกลูกผู้เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งโตลูกเพิ่นน้ำครับผม นี่เด้อ เดี๋ยวนะครับ นี่เด้อ ผมให้เบิ้งตัวลูกเพิ่นก้อนนะครับอันนี้เป็นตัวลูกลูกผู้พี่น้องเอาแดงดีสีเข้มๆบดๆจังซี่ล่ะขอแข้งขาเพิ่น นี่ครับเอา นี่ครับ นี่เด้อครับเด้อแม่เท้าโบดพี่น้องแต่ว่าให้ลูกแดงดีสีย่างเข้มเลยครับผมแดงดีบ่ครับตัวรอเด้อพี่น้องเด้อตัวลูกเพิ่นเอานี่ครับอันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูกบอกเก็บแค่31ละ
KF3
คนรอดี
KF31 พนะพี่น้อง
35,000เด้อละ
พี่น้องเอานี่ครับ แม่เพิ่นส่วนสูงประมาณ147มีเห็นนะพี่น้องเด้อครับผมจะแตะ150พุ่นละเอาครับผมแม่เพิ่นนี่ครับแม่ลูกลูกผู้แม่ท้องว่างบ่
ห้องว่างวันที่15นี่บ่เกิน15สิขึ้นได้โหบสิขึ้นได้ล่ะมาทายเบิ่ง
ครับผมเอา
เขาเจ้าสั่งไว้เขาเจ้าเลี้ยเสียดายหลายเขาเจ้าว่าบอกท่านผู้ใดซื้อน้ำตาลหวดบอกเพิ่นนี่เด้อบ่เกินวันที่15สิได้ซับพะนะว่า
เอา ครับผมเอานี่นะครับ
เขาเจ้าบอกฮ้อนมือไว้เขาเจ้าห่วงหลาย
พี่น้อง ลูกเพิ่นจะลูก จักเดือนละครับ
ลูกไอ้4 เดือนต้นละ
ลูกได้4 เดือนเนาะ แม่ทรงมีห้อยน้ำย่อยอยู่หลังเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อเอานี่ครับเอา35,000 บาทพะนะพี่น้องคู่นี่คมนี่ครับผมผู้ใดสนใจอยากจะได้ครับผมแบบนี้เด้อ นี่ครับเอา นี่ ครับผมมาจากโตครับมื้อนี้
เอามา3 ตัวละ
ตัวใดอีกครับ
โอ้ยพวกนั้นบ่เอาเขาก็ได้หรอกล่ะ
อยู่ใส่ครับ
เอาซ้ำนี่ 093
เอาเบอร์โทรครับเบอร์โทรครับผม093
012
012
0792โอ้ย
0792ครับผม
มันคนมีเลยเสียได้น้องหัวอีอย่างมูโทรศัพท์ยิ้มไปน้ำทางนี่จะมันมีความสุขดีว่ะ
ลุงหนวดด้วยครับพี่น้อง
นี่ผู้หนึ่งล่ะไทยไปนั่นนี่
เอาครับผม
โทรศัพท์ยิ้มไปน้ำทางนี่ ผู้ละลอย
เอาครับผม
เอาสละอุดหนุนกันไว้
ครับผมอันนี้ของ
รอให้พี่น้องในหัวซื้อดอกเศรษฐกิจมันดีหลายอ่ะ
สองตัวนี้ของผู้ใดครับ ครับผม ครับผมภูเขา
ของพ่อนี่ละ
ของพ่อบ่
แม่น
ภูเขาแม่ลูกลูกผู้
แม่ลูกกู
อันนี้คมนี่ว่าอะไรมันเนี่ยนะครับ
พวกนี้7,000 17,000ซื่อๆดิ
17,000
บ่มันรับสองนี่
17,000นะพี่น้องเอานี่นะครับเด้อ ผู้ใดอยากจะได้ครับผมคู่นี้ แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกโตผู้ลูกเพิ่นโตแขนอันตันเลยครับผม17,000 บาทมีแยกบ่ครับ แยกบ่
แยกกันแยกได้นั่นน่ะ
แยกว่าตัวไหนครับ
ลูกมัน9,000แล้ว
ลูก9,000แม่ได้บ่นี่
ของเฮาที่ล่ะ
แม่มันตกเท่าไหร่ครับว่าเบิ่งดู นี่นะครับเด้อ นี่ครับราคาแยกเพิ่นมีให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับลูกจะเอา9,000พะนะพี่น้องที่เหลือก็เป็นของแม่เด้อครับเด้อ17,000 บาทคู่นี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับเอา
ตัวสามที่ในท้องหมดนี่
เอาครับผมมาจากโตครับมาแค่นี้บ่
มาสอง
ตัวใดอีกครับ
ตัวหนึ่ง
ขาย
มาซื้อเติมอีกนี่คู่นี่
อ๋อครับผมเอา ครับผมเอา <laughs> ฝากเบอร์นะครับผม
096
096
284
284
2240
2240พ่อยังจากทางไหนครับ
พ่อนูครับงัวบา
พ่อนูจากงัวบาเนาะครับเนาะเอาครับผมเอามันๆนะครับเด้อครับผมสวัสดีครับพ่อไม้ครับสวัสดีครับมาจากโตครับมื้อนี้
แม่น้อยแม่เดียว
แม่นี่เนาะครับผมว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ลุงอ่างน้ำตามตัวเอา
หมื่นเดียวหมื่นเดียว
10,000
โต้ไว้อยู่บัตรท้องลางไหมลุงอ่างร้านยางแล้วปี
ครับผม ครับผมอันนี้หมื่นราคา10,000 บาทพะนะพี่น้องเอาตัวนี้นะครับเด้อเอา
หัวหลุนหัวหลุน
นี่ครับหัวลุ้นๆนี่แหละอายุจักเดือนครับ
นะ
อายุจักเดือนครับตัวนี้
อายุ7 เดือน
อายุ7 เดือนครับผมพี่น้องเอาเป็นสาวนางน้อยพี่น้องอายุ7 เดือนครับผมราคา10,000 บาทเด้อพี่น้องผู้ใดหาราคาแบบเบาๆครับผมนี่แหละตัวนี้ครับผม นี่เด้อเอาฝากเบอร์นะครับ
087
087
860
860
4431
4431พ่อหมายเนาะครับเนาะเอาครับผมเอามันหมานนะครับเด้อครับผมเอาเดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้ครับผมเอาเหลือจักโตครับผมด้านนี้เป็นในห้อยออดมื้อนี้หมันบ่ได้มาบ่ครับ
ว่าถึงมาตัวเดียว
ใส่ครับตัวใดของเขาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมพาไปเรื่องของห้อยออดก่อนพี่น้อง นี่ครับ เอานี่ครับอันนี้จะเป็นสายผูสายเนื้อสายขุนเนื้อพี่น้องเอานี่ครับ ส่วนสูงประมาณ130บวกได้เยอะดอกตัวนี้นี่ครับบดๆนี่แหละครับผม นี่เด้อครับผมตัวนี้เขาเปิดไว้หลายไปไหนครับ 13,000 บาทราคาต่อรองได้เนาะ ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องครับผมเอานี่แหละ ผู้ใดมองหาจังสี่อยู่พี่น้อง อยากจะได้ครับผม13,000 บาทพี่น้องต่อรองกันเอา ฝากเบอร์นะครับ
062
062
502
502
1277
1277ครับผมห้อยออดนะครับเนาะครับผม <laughs> ที่เอิ้นกันถือพิษอยู่ที่จังกันหยัง ครับผมมันมันครับผมครับ นี่พี่น้องเอาเดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้ครับผมสวัสดีครับ ครับผมอันนี้เป็นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับแม่กระท้องสองรอบแล้วเขาบอก
แม่ทองพันสองรอบแล้วเด้อพี่น้องครับผมแม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ลูก68
ลูก KF68 หัวโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ นี่ครับเอาแม่นี่ทองแล้วว่าสั้นครับผมพันรอบสองผ่านรอบสองรอบแล้วเนาะครับผมเอานี่เด้อครับเด้อซื้อ2ตัวทองไหมครับ
ยังครับ
2ได้รุ่น3เด้อพี่น้องครับผมคู่นี่คมนี่แม่ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยประมาณร้อยเท่าใด
ร้อยประมาณ140 145น่าจะเห็นเด้อพี่น้องโตลูกเพิ่นนี่โตดีแดงดีสีเข้มเด้อพี่น้องเอานี่ครับเบื้องขอแข้งขาโตลูกเพิ่นเด้อครับเด้อเอานี่ครับเครื่องดำกกหางใหญ่บดบดจังซี่แหละพี่น้องมุมด้านนั้นเมื่อกี้มันแสงมันบ่ได้เนาะครับเนาะมาเบื้องฟังทางนี้ด้านนี้จะเห็นสีเข้ม ชัดเข้มเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับบดบดครับโตลูกเพิ่น ส่วนสูงลูกเพิ่นบ่แม่นจะ130แล้วบ่พี่น้องเป็นงัวโค้งใหญ่เฟรมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับแม่นี่คูนี่โคมนี่ครับเอา นี่ครับเอานี่แหละแม่จังสี่แต่ว่าให้ลูกแดงดีสีเข้มอันนี้เป็นลูก KF68 เนาะครับเนาะ นี่ครับแม่ใส่พอได้ไว้ครับ
เขาค้มตัว
อ๋อแม่นี่ผสมโตไว้ซื้อ2ได้รุ่น3เด้อพี่น้องเด้อสำหรับโคมนี่ครับผม นี่ครับเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
44,000ครับ
44,000 บาทพี่น้อง
ต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม2เอาไปรุ่น3นะครับ 44,000 บาทครับผมนี่ครับแม่โค้งใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆพี่น้องเอาเป็นงัวขาวใหญ่สูงยกเด้อพี่น้องครับผมนี่ครับขอแข้งขาเพิ่นนี่ลำโตดีกกหางใหญ่โตลูกครับผมสีแดงดีเข้มๆนี่ครับเนื้อหนังเต็มๆนะครับเด้อเอานี่ครับครับผมอัดเนื้ออัดไออาหารอัดฟางเข้าไปยังน้อยนี่เป็นโตไม่เลยเนาะเหลี่ยมขึ้นข้าวเดียวแล้วครับนี่
เรียกตัวใหม่เลย เขาเดียว
นี่ครับเอาผู้ใดอยากจะเอาไปไว้เลี้ยงพี่น้อง 44,000 บาทต่อรองกันเอา
ต่อรองได้
นี่ครับเอามาจากโตครับมื้อนี้
มาสามตัว
เหลือแค่นี้เนาะครับผมฝากเบอร์นะครับบัดนี้
ขายไปตัวหนึ่ง 098
098
6515
6515
717
717ครับผม
โอเคครับพอตีครับ
พ่อตีเนาะครับเนาะ
โอเคครับ
ครับผมเอามันหมานนะครับเด้อครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
นี่แหละครับพี่น้องกับผู้ใดสนใจอยากจะได้เนาะครับเนาะหรือรายละเอียดใดที่เบ้ารุดถามให้บ่ชัดเจนพี่น้องสามารถที่จะติดต่อสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้อีกเทียหนึงนะครับเด้อครับผมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับคลิปนี้เบ้ารุดก็จะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนติดตามกันต่อไปในคลิปข้างหน้าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ